riderauto TV
โย สวัสดีครับ riderauto TV ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี Ride Watch ลูกพิเศษ โอมะ Ride Watch ลูกนี้มารีวิวให้ดูครับ แต่ลูกเนี้ยมันเป็นโอมะ Ride Watch ที่มันพิเศษพิเศษ พิเศษกว่าธรรมดาเยอะเลย เพราะมันคือโอมะ Ride Watch สั่งตรงจากประเทศจีนนั่นเอง นี่ ผมไป search เจอมาในเว็บเถาเป่าของจีนก็เลยไปสั่งมาครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อย ประมาณรวมส่งก็เกือบห้าร้อยอ่ะนะ ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทครับ อารมณ์ตอนแรกอ่ะนึกว่าของจริง นึกก็เป็น ดี เอ็กซ์ Ride Watch แต่ก็ทำใจอยู่แล้วนะว่ามันเป็นงานพี่จีนเนาะ สั่งจากพี่จีนก็อาจจะมีความพิเศษอะไรขึ้นมา แต่ก็อยากลอง อยากลองก็เลยซื้อมาครับ นี่เลย นี่คือหน้าตาของเจ้าโอมะ Ride Watch งานจีนที่ผมสั่งมา มันเหมือน ดี เอ็กซ์ คล้ายๆ ดี เอ็กซ์ มากๆ มองผ่านๆเนี่ย เห็นไหม มันหมุนได้เนี่ย เฮ้ยนี่มัน นี่มัน ดี เอ็กซ์ ชัดๆหมุนได้ด้วย ฟ้าบ ฟ้าบ ปุ่มกดได้นะครับ นี่คือข้างหน้า หมุนได้ ข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นปี สองพันหกสิบแปด แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ไรเดอร์ จี โอ หมุนได้ ลูกศรไปฝั่งไรเดอร์ เหมือนกับของ จี โอ เหมือนเป็นลูกไรเดอร์ ปุ่มกดได้ แต่ที่มันต่างกัน คืองาน ความเนียนของงาน สติกเกอร์เนี่ย ของเจ้าตัวโอมา Ride Watch เนี่ย ก็คือสติกเกอร์ของเจ้าตัวงานจีนเนี่ย สติกเกอร์มันจะด้านกว่า มันจะไม่มัน มันจะงานมันเกรดมันจะสู้สติกเกอร์ของของงาน ดี เอ็กซ์ ไม่ได้อะแบบนี้นะ เห็นไหม ดี เอ็กซ์ งานมันจะมันกว่า แต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับพวกงาน Candy แล้วอ่ะ มันจะคล้ายๆกันเนี่ย เนี่ยเกรดมันเท่างาน Candy แบบนี้นะครับ เกรดเท่างานสติกเกอร์ เกรดเท่างาน Candy เลย ปุ่มมันจะจมๆหน่อย ก็เหมือนงานแบบไม่ค่อยมีคุณภาพเนาะ ปุ่มกระดุมเนี่ย มันจะไม่มีลาย จี โอ นะ เห็นไหม ไม่มีโลโก้ จี โอ งาน ดี เอ็กซ์ ไม่มีโลโก้ จี โอ งาน Candy มีโลโก้ แบบนี้ งานจีนจะไม่มีครับ และปุ่มมันจะเป็นตรงกลางระหว่าง ดี เอ็กซ์ กับ Candy อ่ะ ชุบ เห็นไหมครับ เจ้างานจีนเนี่ย มันเหมือนเป็นตรงกลางระหว่างงาน ดี เอ็กซ์ กับงาน Candy Ride Watch เนี่ยครับ เห็นไหม อันนี้ ดี เอ็กซ์ อันนี้ Candy ด้านหน้าเนี่ย มองผ่านก็จะแบบไงเห็นไหม คล้ายๆกันเลย หมุนได้ ดี เอ็กซ์ หมุนได้ งานจีนก็หมุนได้ แต่ Candy ของเรา Candy ญี่ปุ่นหมุนไม่ได้นะ ดี เอ็กซ์ กดมีเสียงมีไฟ จีนก็มีเสียงมีไฟ แต่แคนดี้กดไม่ได้อะ ลำโพง ของงานจีนอ่ะ มันจะอยู่ด้านหลังดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตันงาน ดี เอ็กซ์ ลำโพงเสียงด้านนี้ชัดเจน แคนดี้ตรงนี้เป็นลำโพงหลอก ไม่ได้เจาะไว้ครับ เสียงแคนดี้จะตุ่นๆกว่ามากเลย มันจะออกเสียงออกด้านหน้าทึบๆนี้ด้านนี้จะเห็นชัดว่า ดี เอ็กซ์ เนี่ยปุ่มเอฟเฟกต์อ่ะจะมีสองปุ่มขาวๆเป็นกระเดื่องคู่แบบนี้ งานจีนจะเป็นอันเดียวแบบนี้ ส่วนงาน เอส จี Candy เนี่ยไม่มี นะครับ เพราะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ไง แต่ที่ผมว่ามันแจ๋วก็คืองานจีนมีแสงเว้ยเฮ้ย ดี เอ็กซ์ งานจีน มีแสงมีเสียง เหมือนงาน ดี เอ็กซ์ ญี่ปุ่นเลย คุณภาพเสียง ชัดเจนเหมือนงานญี่ปุ่นเลยด้วย แต่ว่ามันมีแค่นี้ไง มีแค่สี่เสียง อารมณ์มันเสียงมันเท่ากับแคนดี้อ่ะ แต่เสียงมันแบบ แต่เสียงมันออกมาเป็นแบบกดแล้วมีกดข้างบนมีไฟเสียงมาพร้อมไฟหรือกดข้างๆก็ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ จีนอ่ะ จะคล้าย ดี เอ็กซ์ ตรงที่มันไม่มีปุ่มรีเซ็ต อย่างนี้นะครับไม่มีปุ่มรีเซ็ตเหมือนงาน Candy Toy นี่นะ อ่าไซส์เท่ากันทั้งสามตัว มีโค้ด เล่นกับเข็มขัดเข็มขัดอ่านได้เหมือนกันทั้งสามอันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มี ไรวอชโอมะที่มันเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับก็เลยยังไม่มีแบบเทียบให้เห็นชัดๆถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูอีกทีแต่ว่ามันเห็นป่ะมีไฟ หมุนได้ป้าบ จึง กดได้ สี่ร้อยบาท ใช้ได้ใช้ได้ ถึงเอฟเฟกต์มันจะไม่เต็มอ่ะแต่ว่ามันก็ โอเคอ่ะ ถามว่าเล่นกับเข็มขัดได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าเอฟเฟกต์ของ Ride Watch เนี่ย มันไม่ออกเพราะว่ามันเสียงมันเป็นเสียงวนไง นึกออกไหมเหมือนงานเหมือนงาน เอส จี อ่ะลองใส่ให้ดูนะ เอานะปุ๊บเปิดเข็มขัดก่อน ใส่ แสงสีเสียงมาครบ พี่จีนนี่สุดยอดมากๆเลย นะ ก็ กลางๆครึ่งๆบอกไม่ถูกว่าจะดีใจดีไหมหรือจะเสียใจดีนะใส่ฝั่งนี้ได้ไหมใส่ได้ เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบนี้เพราะว่าเสียงมันวนไง กดออก อ่ะแล้วจะบอกว่าเวลาปล่อยไม้ตายอ่ะ ใส่ถึงใส่เข้าไปแล้วอ่ะจะกดไม้ตายมันก็ไม่ออกครับเพราะว่า เดี๋ยวทำให้ดู ระดับเลย เจ๊งเลย ไอ้ยะ อุปสรรคระวังถ่ายทำ ส่งกับพี่จีนจริง เจ๊งเห็นเห็น เจ๊งคามือเลยทีเดียวครับสวิตช์ค้างแล้วกดไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ย ต้องหาดินสอมาแงะเดี๋ยวก่อนนะ คิดว่าดินสอแงะก็น่าจะเล่นได้อีกวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง นี่นี่นี่เห็นระหว่างถ่ายทำเลยนี่มาแล้วอ๋ออ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว ดังนั้นเนี่ย ราคาสมคุณภาพ สี่ร้อยบาทก็เท่านี้แหละครึ่งกลางๆก็ถือว่าวันนี้เราได้รู้จักงานจีนกันนะครับเอาไว้ประกอบการตัดสินใจ ถ้าถามผม ผมว่ามันทำได้ ดี น่าประทับใจเซอร์ไพรส์มากกว่า พวกเข็มขัดอื่นๆพวกแบบ เคยดูป่ะเคยดูที่ผมรีวิวป่ะไดงานจริงแท้ๆหรือเข็มขัดเอ็กเซที่มันแบบปุ้งเยงปุ้งเยงปุ้งเยง
ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้เอาป่ะ มันมีมันมีไฟหลอดอยู่ไฟหนึ่งอันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็มีแค่แค่เนี้ยคือเป็นเป็นกระจกใสๆมีไฟ
ไอ้พวกนั้นอ่ะแบบ แย่มากพวกนั้นมันเล่นไม่ได้มันไม่เหมือนเลยอันนี้มันยังพอมีแววความคล้ายคลึงอยู่บ้าง ราคามันก็ประมาณครึ่งหนึ่ง นี่สี่ร้อย ไลท์วอท ดี เอ็กซ์ ก็ประมาณพันหนึ่ง นะครับ ตัดสินใจเอาไม่มีผิดมีถูกเนาะ แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่บ้านคน สายสะสมของแท้ก็สะสมไปครับ สาย สายคอสเพย์สายเอามาเป็นพ็อปแต่งตัว ก็ลองพิจารณาดูจะได้ไม่ต้องโมเอง นะ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะพยายามไปหาเถาเป่าเจาะเข้าไปดูพวกของแปลกๆงานจีน เอามารีวิวให้ดูกันอีกครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา riderauto ที วี ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า เออ อุดหนุนของเล่นร้านเราได้นะ Facebook Fanpage riderauto และของเล่น Rider จะได้มีงบมาซื้อของเล่นใหม่ๆมารีวิวเพื่อนๆได้ดูอีกครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย บ๊ายบายโย่